สงสัยว่า YG ค่ะ คิดว่าประเทศไทยก็แค่ปากซอยจริงๆเลยนะคะ เพราะว่าเพิ่งจะส่งสาวๆขึ้นเครื่องบินค่ะมายังประเทศไทยเมื่อช่วงเย็นนี้เอง และค่ะนี่ก็คือภาพล่าสุดนะ น้องแชงค่ะมีการเติมโคนผมแล้วด้วยลิซ่าก็น่ารักมากๆนะทำนิ้วเป็นหูกระต่ายนะชูสองนิ้วสู้ตายกันเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชม พี่ซูเจนนี่ค่ะ แต่ละคนก็คือดูพร้อมกันมากๆนะคะ แต่ดูจากการแต่งตัวแล้วเนี่ยถ้ามาถึงประเทศไทยปุ๊บนะคงจะต้องรีบถอดเฟอร์กันปั๊บกันเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าเมื่อวานค่ะทีม staff ที่มาถึงก่อนนะที่มาเช็คอินก่อนค่ะ มีการโพสต์ลงใน story ด้วยเหมือนกันนะคะ บอกว่าศุภชลาศัยประเทศไทยค่ะ คือโคตรร้อนนั่นเองนะคะ ก็อุณหภูมิเนี่ยต่างจากที่เกาหลีเยอะอยู่เหมือนกันนะ เท่าที่เช็คก็คือตอนนี้ประเทศไทยอยู่ราวๆประมาณ ยี่สิบเจ็ด องศาใช่ไหมแต่ว่าเกาหลีค่ะเขาเพียงแค่ สอง องศาเท่านั้นเองนะคะ ก็เรียกว่าต่างกันมากจริงๆ ถือว่า blackpink เนี่ยมาในช่วงที่อากาศของประเทศไทยเนี่ยกำลังดีมากๆเลยนะ ก็ยังไงค่ะเดี๋ยวเรามาตามรอดูคอนเสิร์ตกันนะคะคุณผู้ชมในวันพรุ่งนี้ ซึ่งตอนนี้ค่ะก็มี Blink บางคนนะคะที่เขาจองแบบเป็นโรงแรมนะ ก็มีการมาอัปเดตให้ดูเหมือนกันนะคะ เป็นบรรยากาศตอนกลางคืนค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ เรียกว่าได้อยู่นะแสงสีเสียงเนี่ยใช้ได้กันเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็อัปเดตล่าสุดเห็นดีเจงูแกก็มาอัปเดตรูปภาพรูปนี้ด้วยเหมือนกันโอ้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะมีโอกาสนะเห็นดีเจงูในคอนเสิร์ตของ blackpink หรือเปล่านะ แต่ที่แน่ๆค่ะตอนนี้ค่ะเขาอยู่ที่ประเทศไทยแล้วด้วยนะคะคุณผู้ชมอ่ะแอดก็เอาบรรยากาศนะอัปเดตล่าสุดมาให้ดูแล้วกันค่ะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาลุ้นกันนะ ว่าเราจะได้เห็นเขาในคอนเสิร์ตของสาวๆ blackpink หรือเปล่านะคะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า